อ้ายอ้ายมีคนรถชนช่วยด้วย ช่วยด้วยเดี๋ยวกูช่วยก่อนก็ได้ ลงมา เดี๋ยวเดี๋ยวดับไฟก่อนเออเปลืองถ่านมากกว่า <laughs> ต้องปิดไฟฉายก่อนแล้วก็ช่วยไปเพราะมันต้องข้ามเวลาตั้งสามนาทีแน่ยังมีเวลาปิดไฟฉายก่อนห่วงชีวิตคนอีกเหรอพอดีของผมมันหายากนะพี่ แล้วก็ขอบคุณมากที่ช่วยเอาหัวประหลัดขิกมาให้ผมอีกแล้วถามจริงไม่มีอะไรดีๆเอามาให้แล้วเหรอ นี่แน่เทรดกับถ่านไฟฉายแม่งเลยกัน <laughs> แล้วก็เอาอะไรไปดีพี่เอาผ้าไม่เสร็จผ้ามันบอกไม่ไม่เอา เป็นไรเดียพี่ขวดไม่ขวด ไม่เอาดีกว่าขวดขวดเก็บไว้ หัวประหลัดขิกเออเอาของพี่คืนไปแล้วกันผมคงไม่ครับเอามาใช้ <laughs> มึงให้กูบันเหรอเอาคืนไปเลยสองลูกเอาไว้ ผมคงจะไม่ได้ครับนะผมพูดเลยแล้วก็อีกอันนึงก็ อะไรดีพี่ขวดละกันขวดเด็กสักหน่อยด้วยก็ได้เออปุ๊บเสร็จดิ้วไป โอ้ให้ของร้ายๆมาเลยนะผมไม่มีของดีๆให้พี่ผมก็เลยให้ของร้ายๆจำนวนหนึ่งละกันเนอะเออแทนกันแลกกันอันนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงเช้านะครับซึ่งสภาพมันมืดฝนอีกแล้วนะกลัวเอ้ยแล้วผมก็นอนเพื่อข้ามช่วงนี้ไปก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าอาหารผมหมดแล้วด้วยตอนนี้เนี่ยก็เหลือแต่น้ำกับแอปเปิลนี่แหละนะที่ว่าเป็นอาหารกับอาหารกระป๋องด้วยไอเนี่ยเป็นชุดสุดท้ายละแล้วเดี๋ยวผมว่าเราจะไปหาพื้นที่ใหม่กันนะซึ่งก็คือตรงนี้นะไอตรงนี้เนี่ยก็คือตรงที่ว่าเราไปค้นที่ปั๊มอ่ะแล้วก็เหลือไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็น <laughs> เป็นเมืองไม่ใช่ฝั่งนี้ เอ่อฝั่งนี้ก็ไม่ใช่ฝั่งไหนวะ ผมน่าอยู่ประมาณแถวๆนี้ครับแถวๆนี้ แล้วก็น่าจะฝั่งนี้แหละเออไอตรงนี้ไงที่ว่าผมเห็นไอแถวๆตรงเนี้ยผมว่าจะไปค้นด้วยไปเดี๋ยวก็ลากเกวียนไปเลยละกันแล้วเดี๋ยวผมว่ามันก็คงจะสว่างเองแหละมั้งก็ขอเลยละกันนะสองพาแล้วเนี่ยแกจะมืดฝนอะไรทั้งวัน เออแล้วก็เห็นมีคนอ่าคอมเมนต์นะผมอ่านผ่านๆเมื่อ part ที่แล้วนะผมจำข้อความแบบไม่ได้เป๊ะๆนะแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเราทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะมีปรากฏการณ์โล่ bug ขึ้นมานะฮะซึ่งก็คือตอนนี้เนี่ยมันยังมี bug ที่เกี่ยวกับโล่อยู่นะก็คือเราข้ามมาอันนึงเนี่ยแล้วมันอาจจะได้มาแถมมาอันนึงแล้วพอเราออกเกมแล้วเข้าใหม่เนี่ยมันก็จะลอยกลับมาอีกอันนึง นะซึ่งผมพูดเลยว่า ไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้วน้องชายหรือว่าพี่ชายหรือว่าคุณลุงกันแล้วแต่นะไม่ทันแล้วครัชมันโผล่มาแล้วสองอัน วีได้ห้ามใจไม่ทัน มันลอยมาสองอันแล้วแล้วก็นี่ผมเก็บไว้อีกอันนึงแล้วด้วยถ้าถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่ว่าผมเคยลองเก็บหลังจาก เอ่ออีกอันหนึ่งตรงนี้เนี่ยนะพอเก็บปุ๊บเนี่ยมันก็จะเอ่อลากออกไปไม่ได้ลากไปทิ้งหรือว่าลากเอามาใส่ในช่องคีย์ลัดอะไรไม่ได้เลยนะเพราะงั้นเราอย่าไปแตะต้องมันเด็ดขาดนะมันมีพลังงาน <laughs> บางอย่างที่เราจับปุ๊บแล้วมันจะยึดติดคุณไปเลยเหมือนผีตามตัวยังไงอย่างนั้น เพราะงั้นไปและหลอนเอาละบ้านผมแป๊บๆก็โดนผีสิง เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งไปเดี๋ยวเขาก็คงแก้มาเองแหละนะบั๊กเนี่ย ไปเดี๋ยวไปค้นพื้นที่ก่อนตอนนี้ก็เก้าโมงเช้า เฮ้ย น้ำ เติมมายังไม่เต็มแต่ไม่เป็นไรเราพาแป๊บซี่มาก็ดื่มไปเลยละกันนะคือตอนแรกผมว่าจะเก็บเอาไว้แต่ว่าคิดๆแล้วเนี่ยมันรกช่องนะก็อะไรที่ทำให้มันผ่อนคลายช่องไปบ้างเนี่ยก็ทิ้งๆไปเถอะนะหรือว่าใช้ใช้ไปเถอะปั๊บปั๊บปาดีดาดี ทำไมกระตุกจังโหลดซอมบี้อยู่เหรอ <laughs> เออแกโหลดอะไรอ่ะทำไมมันรู้สึกแบบเฟรมมันร่วงแปลกๆเอาละครับใช่ครับไออาการเฟรมร่วงนี่สามารถตรวจสอบได้เกือบทุกๆเกมแม้กระทั่ง Seven Days to Die หรือเกมนี้ นะเพราะงั้นมีความน่าเชื่อถือถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าข้างหน้าเราจะมีตรีนส์แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นคนหรือซอมบี้ถ้าเกิดเป็นซอมบี้ก็ยังพอว่าแต่ถ้าเป็นคนนี่ชิปหายนะครับลากหัวคมๆได้รวยระยะไกลเอ้ยแล้วก็ตรงนี้นี่ไงพื้นที่ใหม่ ใช่ป่ะ ใช่แหละนี่ไงพื้นที่ใหม่แล้วที่บ้านโอ้โหสภาพผมเริ่มรู้สึกร้อนๆนะเหมือนจะมีผีมันจะไม่ใช่ซอมบี้แล้วเหมือนไม่จะมีผีโผล่มา มีอะไรบ้างไหมเนี่ยเอาเป็นว่าถือโล่ไว้ก่อนโล่ อ่า โล่เลขหก ชักมาสิครัช หรือว่าบัค เดี๋ยวนะขวานถือได้โล่ โล่เออกว่าจะงัดกว่าจะงัดออกมาได้ตรงนี้มีอะไรไหมวะตอนนี้ต้องการหาล้ออีกหนึ่งล้อนะคือถ้าเราได้ล้อมาอีกล้อเนี่ยก็ครบแล้วแล้วก็ที่เหลือก็ก็แค่ไปบุกรังโจรยิงถล่มฆ่าคนไปสักยี่สิบคนเพื่อเอาเครื่องยนต์มาอันหนึ่งเอามาทำเป็นรถขับเนี่ยเราไม่อยากเดินรากเกวียนแล้วเอ้ยแต่ว่าเกวียนมันก็ดีตรงที่ว่ามันก็สามารถใส่ของไปเท่าไหร่ก็ได้นะจนกว่ามันจะเต็มนะแต่ว่ารถเนี่ยมันมีขีดจำกัดไงก็คืออาจจะใส่ได้แค่ประมาณยี่สิบช่อง นะจำบ่ได้ แต่ก็เอาเถอะตอนนี้ก็ใช้เกวียนไปก่อนก็ได้แล้วก็รอเกวียนอีกแล้วอ่ะ ไม่เก็บละลกช่องเอ้ยแต่ว่าเก็บไว้ใส่เกวียนเออนะเหมือนกูมาเล่ขายของนะขายของเก่าด้วยเออ เอาไป แล้วก็เช็คในบ้านเช็คได้โอ้เดี๋ยวคน สไตล์แบบนี้ มันต้องมีตัวอะไรเฝ้าอยู่หรือเปล่าอุ้ยอาหารขอบคุณแล้วก็ อะไรเนี่ย paper เอ้ยมีกระดาษอันนี้ของใหม่ของค้าใหม่ครับ เอามาทำอะไรเนี่ยจดโน้ตเหรอหรือเอาไปเช็ดตูดตอนกี้ เดี๋ยวนะข้างบนมีหรือเปล่า ฟังเสียงแล้วไม่น่ามีคือถ้าเกิดมีมันคงวิ่งมาแห่ใส่ผมแล้ว อันนี้กระดาษด้วยผมว่ากระดาษเนี่ยน่าใช้ครับของอะไรใหม่ๆเอ๊ะ ไอเนี่ยหมอก ปิดประตู <laughs> ไอเนี่ยหมอกเออแต่ว่านี่ไงหมอกมันสว่างกว่าเยอะเลยนะครับหลังจากมึงหายมืดฝนปุ๊บหมอกมึงมาเสียบต่อเลยเหรอ ใช้ได้ใช้ได้เลย ไม่เบาน้องไม่เบากวางติงไม่ใช่น้อยอุ้ยหิวน้ำเออพอดีเลยก็ดื่มน้ำในบ้านแล้วก็นี่ <laughs> มันนอนพัก safe zone duct tape เดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อนละกันเอาน้ำเป๊ปซี่ไปเลยจะได้ลดพื้นที่ช่อง นี่แน่เรามีสี่มือนะนะผมบอกไว้ก่อนอีกมือถือโล่ส่วนอีกสองเปิดเป๊ปซี่กิน อ่ะ หมอกหนาๆมาเลยเว้ย เอ๊ะ หมอกหรือว่า <laughs> save ก่อนเออแล้วก็เลือดเราเต็มหลอดแล้วนะครับนี่ไงเอ้ยเกือบเกือบเพราะว่าเราก็นอน regen ไปคืนนึงอะนะเลือดก็ฟื้นฟูมาบ้างไอ้นี่ก็กินด้วยแอปเปิ้ล เฮ้ยมันไม่ใช่หมอกอ๋อนี่มันเช้าที่สดใสขึ้นวันใหม่อะ เย้ก็หายมืดฝนแล้วเฮ้ยแล้วก็กางเกงเอ้าคุณว่า background ประกอบฉากผมมีกางเกงใส่ <laughs> เอาแต่เดี๋ยวนะ เอ้า ไปไหนแล้วอ้าว Holy shit เอ่อ อย่าบอกว่ามันเป็นแค่เศษผ้า <laughs> ผมว่าใช่ครับแม่งเศษผ้าเฉยๆแน่ๆเลย เอ้าก็นึกว่าของให้เอามาใส่ตอนนี้เดินเป้าตุงอยู่แต่นี่นี่มัน เอ่อเขาเซ็นเซอร์ไว้ที่ร่างกายเราเพื่อไม่ให้ดูอุจจาตามากเกินไปตอนเดินก็เลยมีกางเกงอยู่แต่ถ้าเกิดดูตรงหน้าเกียร์หรือ status เรานี่มันก็จะเห็นว่าร่อนจอนถ้าเกิดกูเป็นหวัดขึ้นมาใครรับผิดชอบหืมแล้วก็สายยางด้วยเอ้ยตอนนี้ก็มีช่องว่างแล้วเก็บแล้วก็เอาไปใส่เกวียนอันไหนใส่ได้ใส่อันไหนใส่ไม่ได้ทิ้งแม่งไว้นี่แหละ สายยางใส่ แล้วก็เศษเหล็กใส่เลื่อยใส่ เศษ duct tape เก็บแบตเตอรี่เก็บไว้ที่ตัวดีกว่า machete ไว้ช่องนี้ crowbar เก็บไว้ที่ตัวขวดหกขวด ตั้งเอาไว้โอ้โหตอนนี้มันเริ่มร้อนๆแปลกๆแต่ว่าก็ยังคงยัดได้อยู่แหละนะ แล้วก็นี่ไงไอเนี่ยร้านใหม่เลยเป็นร้าน ซื้อของฝากหรือเปล่าอุ๊ยอะไรอะ เป็นโล่แล้วก็เดี๋ยวนะมีรูปให้ถ่ายรูปแล้วก็อะไรเนี่ย ฮะ โล่ อย่าบอกนะว่าแป๊บนึงเก็บเก็บหรือว่ามันเอามาใช้ได้ ใช้ได้เปล่าเออ <laughs> โล่กัปตันอเมริกา โคตรเท่เลยไม่เหมือนชาวบ้านก็ด้วยนี่แหละเขาเรียกว่าโล่จากยุคก่อนล่มสลาย แล้วก็มีหอกมาด้วยยังไงไอเนี่ย หอกเถแป๊บนึงนะเก็บไอ้นี่ไปก่อนแล้วก็ เอ่อหอกถือ โง่เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ หืม ทำอะไรอ่ะ เหมือนจิ้มไม่ได้ ปลาก็ไม่ได้ครับอ้าว แต่ว่าดูแล้วมันมันเป็นไม้นี่หว่า <laughs> อ๋อผมว่าน่าจะของตั้งโชว์แน่ๆเลย งั้นมึงเอาคืนไปเถอะ เรามาแย่งของนายแล้วก็ได้เอาคืนไป เอ๊ะตรงนี้มันมีขึ้นให้ถ่ายรูปหรือว่ามัน แป๊บหนึ่งนะมันเป็นเอ้ยอ๋อหุ่นตั้งโชว์ เก็บเอาไว้บ้านได้นะครับไอ้โล่นี้ก็เก็บไว้ละกันนี่นี่มันเป็นของของตกแต่งนั่นเองงั้นเอาเอาเอาคืนไปแล้วก็แบกขึ้นเกวียน <laughs> ไปน้องนายจะได้ไปอยู่บ้านใหม่ที่ดีกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่า ไม่รู้ลกบ้านหรือเปล่านะเออเดี๋ยวเอาไปล่อซอมบี้ได้ซอมบี้อาจจะเห็นแล้วเฮ้ยนั่นมันคนแล้วก็ไปแทะยำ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 ใส่อะไรเงี้ยซอมบี้มันไม่ใช่นักคิดมันมันง่าวจะตายมันอาจจะไม่รู้ก็ได้ <laughs> มันอาจจะไม่รู้ก็ได้เอาไว้เป็นตัวล่อแล้วก็เออถ้ามันเป้าซ้อมยิงไง เป้าซ้อมยิงก็ยังได้ใช่ป่ะแป๊บนึงขอลองดูก่อนว่ามันติดหรือเปล่ากับหุ่นเนี่ย อาจจะอ้าว เดี๋ยวนะ มันน่าจะเลยไปนู่น นี่ไงโอ้ยนึกว่าหายซะแล้ว ผมต้องลองยิงปัก test เอาไว้ที่ตัวก่อนว่ามันยิงได้ป่ะ เฮ้ยยิงได้นี่ไง <laughs> แกเป็นเป้าซ้อมยิงมือหนึ่งของฉัน เราจะไม่ครับเป้าแบบเป็นกลมๆแล้วเรามีหุ่นแล้วหุ่นลอง นี่ไง แล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอดึงไอ้นี่มาก่อนเอามาใส่ก่อนด้วย เออนี่คือความลำบากของการยิงธนูเสร็จแล้วก็ เออเราต้องดึงเป๋าออกมาแล้วก็ add arrow ยัดเข้าไปใหม่ครับ โคตรจะอนาถแล้วก็ไปขนต่อร้านขายของมันน่าจะมีอะไรอีกอันนี้ก็ล้อเกวียนไม่เอาแล้วเอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดเราจะอ่าคราฟอีกสักเกวียนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยกลับมาตรงนี้ก็เฮ้ยแต่มันก็เอาไปได้เนาะเออก็เอาไปได้ลืมลืมลืมแล้วก็เก้าอี้อ๋อนั่งได้ reset เวลา มีทุกที่ แต่ไม่ต้อง แล้วก็อันนี้ก็เสื้อกันฝนอีกแล้วครับ มีคนบอกว่าที่ว่ามันร้อนเนี่ยก็เพราะว่าเราใส่เสื้อกันฝนหรือเปล่าผมว่านะ ก็คงจะใช่แหละแต่ว่าโอ้เดี๋ยวมันจะเกเรเกินไปอะใส่ไว้ดีกว่านะคือตอนนี้ผมยังไม่เห็นว่าถ้าเราร้อนมากเกินไปมันจะส่งผลอะไรต่อเราอะนะเอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดเห็นผลเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยค่อยถอดละกันตอนนี้นี่เรายังไม่อยากเออเป็นพี่โต <laughs> แล้วเราแบบว่าขอเป็นเออเป็นผู้ชาย survival ก่อนละกันนะเรายังไม่อยากเกเรอะแล้วก็เฮ้ย เออเฮ้ยต้องดูในบ้านด้วยไม่แน่เดี๋ยวอาจจะมีซอมบี้อ้ายปืน shotgun กูเจอแล้วแล้วก็กระสุนที่บ้านเรามีเยอะด้วยเดี๋ยวขอขอไปเก็บก่อนด้วยตอนนี้ก็เอ้ยมีหุ่นอีกตัวแล้ว นี่มีปืน shotgun มาพี่เปลี่ยนมา drop ตรงนี้แล้วนี่เองแอบเก็บไม่ได้นี่ว่ะ เออช่องเต็ม เหล็กทิ้งไปก่อนเก็บปืนมาแล้วก็มีไอ้นี่แฟบซักผ้าเกลือเกลืออีกแล้วกูขอยาแก้อาหารเป็นพิษได้เปล่าเผื่อไว้ก่อนเนี่ย เฮ้ยแล้วก็ไอ้นี่ถังน้ำเนี่ยของโคตรดีเพราะมันจะสามารถเติมน้ำดื่มเนี่ยได้ถึง สองจุดห้า ลิตรซึ่งมันจะเยอะกว่าไอ้ขวดเนี่ยนะ ของดีเจอของดีแต่แป๊บหนึ่งแน่นแล้ว paper เก็บ duct tape เก็บไม่ได้ดินสอเอาไป แล้วตรงนี้ค้อนกับ paper โอเคเดี๋ยวขอเอาหุ่นออกไปด้วย <laughs> ผมจะเอามันออกไว้แกคือหุ่นตั้งโชว์ของฉันและผมว่าไอ้ไอ้ตรงโล่เนี่ยเออแป๊บนึงนะ แป๊บนึงครับผมลองหยิบโล่มันออกมาก่อนแล้วก็ใส่โล่เราไปจะได้ปะ ใส่โล่เราอะเก็บก่อนเก็บก่อนมันอาจจะเป็นหุ่นที่เอาไว้ใส่เอ่อพวกอาวุธของเราก็เป็นได้นะผมผมเดาเอา เป็นไปได้อยู่อันนี้ทิ้งไปก่อน แล้วก็กด E เอาโล่ไปใส่ เห็นไหมใส่ได้ ใช่ครับมันคือหุ่นใส่อาวุธของเรานั่นเอง คือจะตกแต่งก็ได้นะแต่ว่าใส่ทำไมครับเออไม่เอาดีกว่าแบบเดิมก็เท่อยู่แล้วแล้วก็ไป หุ่นตั้งโชว์เพียบเลยเว้ย แต่ว่า <laughs> รถเข็นเข็นพอปะเนี่ยไอ้เกะกะจริงเดี๋ยวขอจัดพื้นที่แป๊บหนึ่งครับ ผมรู้สึกว่าเกวียนมันก็มีประโยชน์อยู่นะเออมันมีมันมีประโยชน์กว่ารถเอ้ยรถกระบะมีประโยชน์กว่าปึ๊บแล้วก็อึ๊บ ไม่ยอมลงแกนี่มันดื้อด้าน เออแล้วก็ลองเข็นดูดิ <laughs> ได้ป่ะ อึ๊บ เฮ้ยเข็นได้ด้วยเชี่ยคือของแม่งเหมือนจะล่วงแล้วนั่น พี่ก็ยังลากได้เนอะเออก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> ดีดีเว้ยแล้วก็อันนี้ก็เอ้ยนี่ไง เขาควาย เอาไปตกแต่งได้ด้วยเอาไปด้วยอันนี้มันร้านแต่งบ้านนี่หว่า เอ้ยของอย่างเยอะเลย แต่บอกไว้ก่อนว่าขนไปไม่ค่อยไหวแล้วหาที่ยัดอยู่ตอนนี้ อึ๊บ อึ๊บ <laughs> ได้โปรด ลงหลุมสักที เออได้แล้ว อย่างว่าเหมือนขนของไปขายแล้วก็ไอ้นี่เสื้อเอาไปทิ้งด้วยเก็บไว้ ไม่ใช่ จะเอาเสื้อ แล้วก็ไปตั้งปุ๊บ แม่งเอ้ย ฉันว่าหุ่นเกะกะไปหรือเปล่าเนี่ยพวกแกเกะกะไปไหมแต่ว่าเอาไปนะเออต้องเอาไปจะได้อุ่นใจ <laughs> เหมือนมีเพื่อนอยู่ที่บ้านถึงกันร้อนๆหน่อยเพื่อนแม่งยืนนิ่ง ค่ำๆนี่อืมกิ๊ดกราดอะบอกเลย ค่ำๆนี่ยืนแบบเออจ้องเราสอนนอน <laughs> แล้วกูจะหลอนไปเองโดยปริยาย แต่ก็เอาไปก็ดีกว่านะครับแล้วก็เออประมาณนี้แหละอันนี้ด้วยไปเก็บโอ้ อึ๊บอืมได้แล้วก็ค้นอีกหน่อยนึงมีด้านบนตรงนู้นด้วย เดี๋ยวดูตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะเผื่อมีกระเป๋าอัปเกรด อัปเกรดอีกหรือเปล่า ไม่น่ามีละมั้งหุ่นนี่เอาไปไม่ได้ด้วย หุ่นลองเสื้อ แล้วก็เอากระสุนค้อนเอาไอ้นี่ไปด้วยแฟบ แล้วก็เกลือไม่ต้อง เหล็กอันนี้อันเดียวไม่เอากระดาษเก็บ แล้วก็หนัง หนังสองอันอันอันนี้ต้องเอาไปเนี่ยเพราะว่ามันใช้คราฟของอะไรดีๆได้นี่โยนเก็บ เอาไปเก็บ เออเออเออ ได้มันต้องได้สิวะกระสุน ได้ได้ได้อยู่แบตเตอรี่ไป ได้ เออแล้วก็ถังน้ำมันโอ้โหอันนี้ใหญ่ไป กินพื้นที่เกิน ไม่รู้จะยัดตรงไหนแล้วมันแปลกไปก็ได้เอ็งมันจะบ่ายโมงแล้ว ต้องรีบค้นมันยังมีที่ค้นอีกเยอะซึ่งไม่อยากจะจำเจอยู่แต่แถวๆนี้หรอกแล้วก็หนังนี่ โอเคได้มาอีกสองเกลือไม่เอา ไอ้นี่ของสำคัญที่สุดเลยบอกเลยสำคัญรองลงมาจากปืนน่ะนะไอ้เนี่ยถังเก็บน้ำนั่นเองจะได้พกพาน้ำไปได้เยอะๆแล้วก็ลองเข็นดูสิ <laughs> ร่วงเปล่า มีอะไรร่วงไหมสักชิ้นหนึ่ง ไม่มีเว้ยให้ทนทายาทจริงๆแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้สภาพ สภาพแปลกๆ save ก่อนผมว่าถ้าผมโดนยิงตายนี่ผมคงจะไปเกิดตรงนู้นแหละก่อนที่จะเอาของมาเก็บเอาไว้อะ <laughs> เราไม่ <laughs> เจ็บใจน่าดู เพราะกว่าจะเก็บของได้ จะอี พื้นที่อะไรอ่ะพื้นที่ใหม่นี่ไงใหม่แบบใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็มีบ้านร้างด้วยเอ๊ะแต่รถเยอะแปลกๆผมระแวงนะผมพูดเลย เอ้ยแล้วนั่นอ๋อป้ายใช่ไหมผมนึกว่าหลังคาซุ้มโจรอะไรเงี้ยคงยังไม่มีโจรหรอกมั้ง แล้วก็นี่เปิดท้ายรถเจอชุดเย็บผ้า อันนี้ต้องเอาไปครับเอาไว้คราฟของผ้าได้เยอะรถตรงนี้ก็เข้าไปค้นได้เอ้ยรถเขาทำให้มันมีความหลากหลายเยอะขึ้นนะเนี่ยจากตอนแรกเนี่ยมันมีแต่รถแบบเดิมๆไงแต่นี่มันมีรถ หลากหลายรูปแบบแล้วใช้ได้ ใช้ได้ไปเลยตรงนี้เชือกเอาไปเชือกเนี่ยจะไม่อยากคราฟใหม่ด้วยมันใช้เวลานานน่ะ ขอขอไว้เก็บก่อนอะไรอีกโหระเบิดอีอันนี้ทิ้งแล้วใจเย็น ดูดีๆด้วยว่าเราวางหรือเราทิ้งวัวประหลัดขิก ว้าย หมาป่าอีกแล้วอีเวดิอย่าพึ่งกดนะโว้ย ไอ้นี่มันชอบมีปัญหาวะครับไอ้ตัวเนี่ยแล้วก็มีเขาควายอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยมาขนรอบสองแล้วกันพวกของตกแต่งเนี่ย แล้วก็อันนี้สายยาง เชือกเอาไปต้องเชือกเชือกเชือกต้องเอาไปเออได้มากี่เส้นละหกเส้นเจ็ดแปดเก้าเอ้ยนี่ เก้าขาดอีกสองเส้นแล้วก็ครบแล้ว สามารถประกอบบ้านได้แล้วก็ล้อครบแล้วโว้ยล้อรถ เออแล้วก็เชือกก็ครบแล้วเว้ยดีใจกว่าเจอล้ออีกจะได้สร้างบ้านได้ เฮ้ย แล้วก็ตรงนี้น้ำน้ำดื่มเลยแล้วกันหิวเออโอ้โหมี <laughs> มีเอ็กโคเสียง ไม่ต้องเอ็กโคกูก็รู้ว่าพวกมึงน่ากลัวกับซอมบี้เหรอผมไม่เท่าไหร่กับหมานี่เกือบตายเมื่อ part ที่แล้วอาหารอาหารมันต้องเอาไปยังไงก็แล้วแต่ คือผมว่าต้องมาขนสองรอบวะครับตอนนี้มันรอบเดียวไม่พออ่ะล้อทิ้งไปก่อน duct tape duct tape ตรงนู้นก็ยังไม่ได้เอานี่หว่าไอ้บ้านตรงนู้น อันนี้ก็เขากว้าง แล้วก็ถุงมือดำน้ำตาล กีตาร์เอาไปได้เปล่าเนี่ยเอาไปดีดตองแต่งตองแต่งแล้วก็น้ำน้ำไม่ต้อง แต่ว่าเอามาตั้งเอาไว้มันชัดๆเอาไว้หน่อยเออ ว่ามันอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บหาของที่มันสำคัญนี่ไง ของแต่งนี่โคตรเยอะเลย เศษเหล็กเอาไปไม่ได้ ตู้มีโอ้แอลกอฮอล์ จะหอนอะไรนักหนา หอนคมเหรอหอนทุกๆยี่สิบวิ หืมจะอยู่ใกล้ๆหรือเปล่าถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆวิ่งดิครับรออะไร <laughs> วิ่งดิอันนี้ปีนได้นี่ว่า มีบนหลังคา จ้าเอ๋ตัวเองมีให้ปีนหลังคางี้แสดงว่ามันต้องมีของอะไรหรือเปล่าเนี่ย อะไรเอฟหรือเปล่า มีให้ปีน อึ๊บตรงนี้ปีนได้เปล่าอึ๊บจ้าไม่ได้เว้ย สงสัยปีนไม่ให้จุกหลบหลบหมอกหลบซอมบี้หลบ <laughs> หลบหมาป่าแล้วมั้งเอ้คนสร้างเกมช่างใส่ใจ แต่ว่าไปลงไปดูด้านหลังร้าน หลังร้านนี่ก็มีอิฐ เศษเหล็กเศษผ้ายังเก็บได้ ต้องมารอบสองครับจริงๆอ้าวขวานล่วง เอ้ยยังหอนไกลๆอยู่ แล้วก็ตรงนี้เศษผ้าเอาได้เปล่า เอาได้เป็นผ้าแรกอ้าวหลุดแล้ว ตรงนี้ก็เต็มเศษผ้า อันนี้ไม้แผ่นเชือกแล้วก็เอ้ยที่ขุดดินหนูตายด้วยหนูตายไม่เอาแต่ว่าที่ขุดดินก็ก็ <laughs> ก็เอาไปไม่ได้ อืมฟืนก็ไม่เศษเหล็กก็ไม่ได้ ตอนนี้นี่ผมว่าเดี๋ยวเรา เอ่อลากเกวียนกลับไปก่อนละกันมีถังน้ำมันด้วยตรงนี้เนี่ยเออลากเกวียนกลับไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอีกทีหนึ่งรอบสองไม่ไหวจะเบรก บอกตรงๆแน่นเกิน แล้วก็ตรงนี้ก็มีให้ค้นอีกเป็นโรงนาเล็กๆตรงนู้นก็ นี่ไงเป็นเอ๊ะเป็นเมืองใช่ป่ะ เป็นเมืองขนาดย่อมแวบ โอ้ แล้วดูท่าทางใหญ่ซะด้วยมันไม่ใช่ย่อมย่อมแล้ว <laughs> มันโคตรใหญ่ด้วย เมืองตรงเนี้ย ผมว่าค้นกันหนุกหนานแต่ของกูไม่หนุกแล้วรถกูจะระเบิดผมเอาของไปเก็บก่อนดีกว่า นะมีหุ่นโชว์อีกสองตัวไอเนี่ยต้องไปเก็บก่อนเลยพวกแกเนี่ยมันเกะกะฉันดีแต่ก็นะมีติดบ้านเอาไว้อุ่นใจดีเหมือนกันเออใช่ตัวผมยังไม่เจอกระเป๋าเพิ่มเลยนะ เป๋าอัปเกรดอะเป๋าอัปเกรดตรงนี้ก็ยังไม่ได้ค้นเอ๊ะ ดูอีกสักทีอีกสักหน่อย ข้างหลังมีบ้านด้วยวิ่งดูวิ่งดูเผื่อมีกระเป๋า ปึ๊บปิดเจอกระดาษเก็บอันนี้ก็เก็บ อันนี้เอ้ยกางเกงเป็นกางเกงยีนด้วยใส่ได้มันไม่ขึ้นว่าแร็กเลย <laughs> ไอเดียใส่ได้ อ๋อ ฉันไม่หนาวไข่ต่อไปโอ้ ดูดีไปเลยอ่ะคุณชาย แล้วก็อันนี้นี่ไงคือเจมันขึ้นว่าเป็นรูปเอ่อเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันขึ้นว่าแร็กเนี่ยมันก็แค่เศษผ้าแต่นี่มันกางเกงยีนไงใส่ได้ น้ำตาจะไหลว่ะ แล้วก็เจอชิ้นส่วนที่ใส่ได้ อันนี้กุมไกรไม่เอา อันนี้เก๊กระสุนลูกซองดีครับผม เอาแทนค้อนละกันค้อนค้อนเราเยอะ กระสุนอันนี้ของไรเฟิล ยังไงปืนก็ต้องเอาอ่ะเนาะ แทนบุหรี่จุ้ยไปก่อนแล้วกันเออบุหรี่จุ้ย โอเค ไปถ้างั้นกลับก่อนเอาของไปเก็บแล้วเดี๋ยวค่อยมารอบสอง มันไม่มีกล่องไม่มีตู้อะไรบ้างเลยเนี่ยให้เราฟาร์ม กล่องตู้กล่องตู้ให้เราแบกเหมือนจะมีน้อยลงแฮะเอ้ยมีชั้นสอง เออเดี๋ยวค่อยมาค้นอีกทีตรงนี้ก็มีชั้นสองด้วยแต่เดี๋ยวค่อยมาค้นค่อยมาค้นจริงๆคือค้นไปก็เก็บอะไรไม่ได้อะเพราะว่าเก็บไปก็ต้องทิ้งไปด้วยแม่งเต็มแล้ว ตรงนี้มีน้ำไม่ต้องอะ น้ำที่บ้านเราตอนนี้ยังไม่ค่อยขัดแล้วก็ painkiller กับถ่าน ค่อยมาเอาอีกทีไป แบกกลับกึงกึงกึงมีสี่มืออย่างที่บอกกลับบ้านแล้วก็ไปสร้างบ้านเอาให้เสร็จเพราะว่าตอนนี้นี่เราก็ของครบแล้วก็สร้างบ้านเสร็จได้แน่นอนแล้วก็ลองดูถึงขนาดความกว้างว่ามันจะ <laughs> ว่ามันจะสามารถวางอะไรได้บ้างแต่ว่าผมว่าดูจากขนาดเนี่ยอย่างมากสุดเลยนะก็น่าอยู่ได้แค่ประมาณสักเอ่อสี่คนเนี่ยสี่คนสี่คนนี่คือก็ถือว่าแน่นๆแล้วนะผมพูดเลยแบบอัดๆกันเข้าไปนะเป็นปลากระป๋องเลย นี่บ้านมาแกนี่มันนรกตัวสุดท้ายโอ้โหของ แล้วก็นอน ไปเลยตื่นมาหกโมงเช้า ฮ่อ และแล้วก็วันที่เราจะได้มีบ้าน เป็นของตัวเองสักที บ้านที่มันไม่ใช่เอ่อของใครก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ไม่มีหลังคาคลุมกะลาหัวด้วยต่อไปก็ไม้ซุงอีกสิบโอ้โหไม้ซุงนี่คือปัญหาเหมือนกันนะแม่งเบรกมามันหนักไง โธ่เอ้ย ก็เลยต้องมีเกวียนสินะ เดี๋ยวผมต้องครับเกวียนด้วยครับเกวียนสำหรับลากไม้อะเออเกวียนสลับขนไม้อะ ซึ่งมันก็ขอดูหน่อยนะใช้อะไรบ้างแล้วก็ต่อไม้นี่ไงที่ว่ามันใช้ครับไม้แพลง มันจะใช้เวลาน้อยลงหน่อยแล้วก็เลื่อยไอ้เลื่อยนี่คงอีกสักพักครับเพราะว่าเราหาแผ่นบอร์ดไม่เจอ electronic board เกวียนไม้ใช้ล้อสองเรามีครบแหละอยู่ที่บ้านตะปู ไม้นี่อีกแปด แต่เดี๋ยวค่อย craft อีกทีแล้วกันนะเราวางโครงไว้ก่อนว่าจะ craft นะแต่ไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเราขนไม้ไปอีกสักสิบเดี๋ยวก็เสร็จแล้วตัดเอ๊ะ โอ้ แบกไปสี่อัน วิ่งไม่ได้น้ำหนักเต็มงั้นก็ค่อยๆใส่ไปทีละสี่นี่แหละเอออ่ะ ใส่ทีละสี่ก็ได้เหลืออีกหก ก็ไปใส่เออสี่สามสอง ขาดอีกหนึ่ง นี่ไงมีอยู่ไม่ต้องไปตัดเพิ่มมันทำลายธรรมชาติ ปึ๊บ เสร็จเย้ <laughs> โอ้บ้านคนป่าเลเวลสองข้างหลังเนี่ยเลเวลหนึ่ง นี่ไงโอ้สภาพก็ อยู่ได้ <laughs> พูดแบบ อยู่ได้ละมั้ง ก็ได้อยู่เนี่ยก็ได้อยู่ <laughs> เออมีหลังคาคลุมหัวอยู่ครับก็ดีอยู่แต่ว่าผมอยากทำสะพานเชื่อมจังเลยแฮะเชื่อมไปแบบนู้นน่ะเชื่อมไปตรงนู้นน่ะ เออแล้วเดี๋ยวเราค่อยตีไอ้นั่นด้วยครับตีรั้วทำรั้วด้วยล้อมรอบเอาไว้ล้อมรอบบ้านอ่ะนะ แล้วก็ไอ้นี่หุ่นหุ่นวางเอาไว้ข้างล่างตรงนี้แหละนะพวกแกเฝ้า <laughs> เฝ้าฐานบ้านเอาไว้ล่ะนี่กูเหมือนคนบ้าแล้วตอนนี้เฝ้าฐานบ้านใช่ไหมล่ะนี่เฝ้าไว้ เย่แล้วก็หอกมันลอยมาทำไมไม่เอาติดมาด้วย เอ้า เดี๋ยวนะ มันกด E ที่ตัวเอาหอกไปใส่ไม่ได้ อ้าวทำไมงั้นล่ะครับพี่ เนี่ยมันกด E เอาไปใส่ไม่ได้ ตรงนี้ก็ใส่ไม่ได้แต่ว่าเก็บโล่เก็บโล่มาได้ อ้าว งั้นหอกตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนแล้วก็เขา เขาที่มันไม่ใช่เราเนี่ยครับโอ้พี่นี่มุกเหรอใช่มุกนี่ติดตรงนี้แหละเออ เกะกะขยับไปหน่อยไปซ้าย อือเอาตรงนี้แหละใช่มันจะดูเหมือนบ้านคนป่ามากขึ้น เย้ แล้วก็ผมดูในคอมเมนต์เนี่ยรู้สึกว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดตัวประกันที่เราเจอเนี่ยเขาจะบาดเจ็บนะครับตอนที่เราเจอเขาเนี่ยเป็นครั้งแรกอะนะเราต้องมีเตียงพยาบาลนะครับซึ่งผมก็คิดว่า เออเราจะคราฟเตียงพยาบาลเอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับเราจะเป็นยังไงก็ช่างมันแต่ว่าตัวประกันเนี่ยนะน้องเอ่อราเชลอะไรเงี้ยน้องจีโยอะไรเงี้ย <laughs> พวกเขาต้องได้นอนที่ดีส่วนกูนอนบนพื้นทรายก็ได้ฉันไม่เป็นไรหรอก อ่าโคตรปีนี่ไงใช้ผ้ากับไอ้นี่ หาง่ายหมดยกเว้นชุดเย็บผ้าใช้เยอะจังเว้ย มันเป็นเอ่อเตียงพยาบาลอะนะ เตียงพยาบาลเหรอ วางตรงนี้ได้ปะ <laughs> วางเตียงพยาบาลเตียงเดี๋ยวก็แน่นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางใหม่อีกทีดิเออ ไม่ work แบบมันติดตรงนี้ ต้องวางเฉียงมาฝั่งนี้ delete ก่อน อย่าลบผิดนะ <laughs> ลบผิดไปลบบ้านนี่โหลด save ใหม่แม่งนี่ต้องวางแบบมองห่างๆอย่างห่วงๆปึ๊บเออประมาณเนี้ยได้ เออ อนาถว่ะนี่เราวางเตียงเอาไว้สลับให้ เอ็น พี ซี ก็กินพื้นที่บ้านไปหนึ่งส่วนสี่แล้ว นี่คือพื้นที่ที่เราต้องอยู่ <laughs> โอ้จะอยู่ได้แค่นี้เหรอเนี่ยโอ้ ชีวิตกูหนอ เออแล้วก็ย้ายของครับย้ายของโต๊ะครับไม่ต้องย้ายเออต้องย้ายด้วย นะย้ายมาอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะสร้างบ้านอะไรที่มันใหญ่กว่านี้เพิ่มเติมได้อีกหรือเปล่าต้องขอดูด้วย เพราะว่าไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยผมสร้างไว้แค่อยู่ชั่วคราวไปก่อนนะเพราะว่ามันเป็นช่วงกำลังเห่อของใหม่กูอยากรู้เฉยๆก็สรุปก็คือให้ เอ็น พี ซี อยู่แหละดีแล้วยัด <laughs> ไม่ เออ โอ้ครับอันเดียวก็กินไปอีกหนึ่งส่วนสาม วางมันตรงนี้แหละ นี่มีอะไรตรงไหนอยู่ได้ก็อยู่ไปก่อนอย่าบ่นมากเลยนี่เสร็จแล้วก็ ขนที่ต้มน้ำมาด้วยแล้วก็ยกมา <laughs> เอาไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะ โอ้แต่แคมป์ไฟย้ายไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราคงไม่หาอาหารได้บ่อยขนาดนั้น ส่วนของก็ตั้งเอาไว้ตรงนี้แหละนะครับตั้งไว้ตรงนี้แหละ ก็ โอเคผมก็สลับเกม Mist Survival นะครับสำหรับ part นี้นี่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้ part part หน้าเราจะมาสร้าง ไอ้นี่เอาให้เสร็จนะครับแอบแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปค้นที่ตรงนู้นต่อนะเพื่อหาของใหม่ๆบวกกับหาปืนใหม่ๆด้วย ตอนนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งกระบอก ลูกซองนั่นเอง reload เตรียมพร้อมไปก่อน <laughs> ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะฮะ